นายเดชผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารี เขามักจะนำอาหารมาให้สุนัขที่วัดในหมู่บ้านเป็นประจำ ไม่ว่าจะเช้าหรือเย็น หากมีเวลาว่าง นายเดชก็จะถือถุงอาหารเดินเข้าวัด พร้อมรอยยิ้มใจดีเสมอ หลวงปู่ศิลป์พระชราผู้เปี่ยมด้วยเมตตา สังเกตเห็นนายเดชมาอยู่บ่อยครั้ง ท่านยิ้มน้อยๆ แล้วนึกในใจว่าไอ้หนุ่มคนนี้จิตใจงามนัก แต่แล้วท่านก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อเห็นเงาดำของเคราะห์กำลอยอยู่รอบตัวชายหนุ่ม วันหนึ่ง หลวงปู่ศิลป์จึงเรียกนายเดชเข้ามา ท่านยื่นพระเครื่ององค์เล็กๆ ให้พร้อมกล่าวว่า เอ็งกำลังจะมีเคราะห์หนัก เก็บพระองค์นี้ติดตัวไว้ตลอดนะโยม นายเดชรับพระด้วยความนอบน้อม แม้จะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ด้วยความเคารพในหลวงปู่ เขาก็พกติดตัวไว้ตลอด ไม่นานหลังจากนั้น วันหนึ่งขณะนายเดชไปเดินตลาด เกิดเหตุยิงกันกลางตลาดอย่างไม่คาดฝัน ลูกหลงจากกระสุนพุ่งตรงมาที่เขา กระสุนปืนเจาะเข้าใส่ชายโครงซ้าย เขาล้มลงทันที แต่แล้วสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น กระสุนนั้นไม่สามารถเจาะผิวหนังเขาได้ เสมือนมีเกราะล่องหนปกป้องไว้ นายเดชนอนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้น พร้อมน้ำตาซึมด้วยความตื้นตันใจ เขารู้ทันทีว่า พระที่หลวงปู่ศิลป์ให้มานั้น ได้ช่วยชีวิตเขาไว้จริง ๆ หลังเหตุการณ์นั้น เขารีบกลับไปที่วัด ก้มลงกราบแทบเท้าหลวงปู่ศิลป์ด้วยความศรัทธาสุดหัวใจ